สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะคราวนี้เรามาถึงบทสวดมหาปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร มีคำแปลด้วยนะ อันนี้จะมีคำแปลให้ด้วย คือตอนที่แม่หมอสวดบทเนี้ย ตอนพี่สาวไม่ได้ยินนะพี่สาวถามแม่หมอว่า เธอบ่นอะไรของเธอเนี่ย คือเสียงมันแบบงึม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 เสียงมีกับควายออกลูกเลย <laughs> คือมันแบบสวดให้เพราะยากยากนะคุณ มันเป็นบทร้องภาษาจีนนะ ซึ่งถ้าคนเสียงเพราะๆอ่ะโอ้โหเวลาสวดมาแล้วคือโคตรเพราะเลยอ่ะถ้าคุณฟังในคลิปแม่หมอคุณจะรู้ว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดที่เพราะมาก แล้วบทสวดนี้เป็นบทสวดที่ตอนแม่หมอสวดนี่สวดไปน้ำตาไหลไปนะ คือเราเข้าใจถึงเนื้อหาของบทสวดโดยที่แม่หมอไม่เคยไปดูคำแปลก่อนหน้านั้นนะ สวดแล้วเข้าใจในทุกๆคำของบทสวดนะคะ แล้วเหมือนกับเข้าใจในขันธ์ห้านะคุณ ประมาณนั้นแหละค่ะ เข้าใจถึงการละวาง ถึงการไม่มีตัวตน ถึงการที่สังขารเราเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงอะไรแบบนี้ค่ะ ในความหมายตรงนี้นะ เรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะ เสียงมันอาจจะไม่เพราะมากๆนะ แต่คุณก็เน้นฟังภาษาเอาละกันเนาะ ว่าคุณจะอ่านออกได้อะ เพราะว่ามันยากเนาะ ปัวเรินปัวลัวนีตัวสินสี 观自在菩萨行身，般若波罗蜜多时，到天不愿天国，不以现不恶舍利子，身不异口，空不异色，身的是口，空的是色。 <laughs> เสียงไม่หมอก่อนนะ 受想行识，亦不如是舍利子，是诸法空相，不生不灭，不垢不净，不增不减，是故空中无色，无受想行识，受想行识，无眼耳鼻舌无身体，无色声香味触法，无眼界乃至无意识界，无无明亦无无明尽，乃至无老死亦无老死尽，无苦集灭道，无智亦无得，亦无所得故，菩提萨埵，一般人波罗尼波故，心无挂碍无挂碍故，不有不有空不远离面道空相，究竟免安，生死诸国一般人波罗蜜多。诸德欧念古罗三藐三菩提，不知般若波罗蜜多，是大神咒，是大明咒，是无上咒，是无等斗咒，能除无邪苦，真实不虚。故说般若波罗蜜多咒，即身咒愿揭谛，揭谛，波罗揭谛，波罗僧揭谛，菩提萨婆诃，观自在菩萨。คือเพลงนี้นะคะ มันเป็นเสียงที่แบบ คือแบบขึ้นสูงลงต่ำขึ้นสูงลงต่ำและเสียงแม่หมอเป็นคนโทนแบบเสียงกลางอะคุณ คือแม่หมอสอนสวดให้คุณได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วแหละเนอะ เอาไว้ถ้าใครเสียงเพราะๆและสวดเพราะๆคุณสามารถสวดเป็นต้นแบบได้นะคะใครจะหัวเราะเสียงแม่หมอก็ได้นะแม่หมอยังหัวเราะเสียงตัวเองเลย คือมันแบบโอ้โหเสียงนี่ขึ้นสูงสุดๆแล้วก็มาลงต่ำสุดๆอะค่ะคือคีย์นี่เปลี่ยนคีย์แทบจะไม่ทันงั้นเรามาดูบทบรรยายดีกว่า ใครที่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันคงไม่สามารถสวดบทนี้ได้ละสวดยากเหลือเกินคุณก็อ่านเป็นบทบรรยายภาษาไทยได้นะคะความหมายก็คือ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรผู้ประกอบด้วยโลกุตระปัญญาอันลึกซึ้ง ได้มองเห็นว่าโดยธรรมชาติแท้แล้วเนี่ยขันธ์ทั้งห้านั้นว่างเปล่าเนี่ยก็คือการพิจารณาขันธ์ทั้งห้านะและด้วยเหตุที่เห็นเช่นนั้น จึงได้ก้าวล่วงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้สารีบุตรรูปไม่ต่างจากความว่างความว่างก็ไม่ต่างจากรูป รูปคือความว่างนั่นเองและความว่างก็คือรูปนั่นเอง เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เป็นดังนี้ด้วยสารีบุตร ธรรมทั้งหลายมีธรรมชาติแห่งความว่าง ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่ได้ดับลงไม่ได้สะอาดและไม่ได้สกปรกไม่ได้เพิ่มขึ้นและไม่ได้ลดลง พูดง่ายๆว่าธรรมชาติมันก็คงอยู่ธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นแต่จิตเราเป็นผู้กำหนดให้มันขึ้นหรือให้มันลงนะถ้าจิตเรากำหนดให้ว่างเราก็จะเห็นที่ความ ว่างคือความไม่มีอะไรเลยแต่ความไม่มีอะไรเนี่ยมันก็คือความมีทุกๆสิ่งนะคะอย่างที่แม่หมอพูดเสมอนะ ดังนั้น ในความว่างจึงไม่มีรูปไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีรูปไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นหรือรส ไม่มีโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ไม่มีโลกแห่งผัสสะไม่มีวิญญาณไม่มีอวิชชา ไม่มีความดับลงแห่งอวิชชาไม่มีความแก่และความตายและไม่มีความดับลงซึ่งความแก่และความตาย ไม่มีความทุกข์ไม่มีต้นเหตุแห่งความทุกข์ไม่มีความดับลงแห่งความทุกข์และไม่มีมรรคทางให้ถึงซึ่งความดับลงแห่งความทุกข์ไม่มีการประจักษ์แจ้งและไม่มีการลุถึงเพราะไม่มีอะไรที่จะต้องลุถึงเพราะในความเป็นจริงเนี่ยมันคือความว่างเปล่าทั้งหมด สิ่งที่คุณลุถึงเนี่ยคือลุถึง ความว่างเปล่าความไม่มีอะไรเลยต่างหากนั่นคือความไม่ยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายแหล่แล้วนะคะ พระโพธิสัตว์ผู้วางใจในโลกุตรปัญญา จะมีจิตที่เป็นอิสระจากอุปสรรคสิ่งกีดกั้น เพราะจิตของพระองค์เป็นอิสระจากอุปสรรคสิ่งกีดกั้นนั้นพระองค์จึงไม่มีความกลัวใดๆก้าวล่วงพ้นไปจากมายาหรือสิ่งลวงตาลุถึงพระนิพพานได้ในที่สุด พระพุทธในอดีตปัจจุบันและอนาคตผู้ทรงวางใจในโลกุตระปัญญา ได้ประจักษ์แจ้งแล้วซึ่งภาวะอันตื่นขึ้น อันเป็นภาวะที่สมบูรณ์และไม่มีใดอื่นยิ่งดังนั้นจงรู้ไว้เถิดว่าโลกุตระปัญญาเป็นมหามนต์อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นมนต์แห่งความรู้อันยิ่งใหญ่ เป็นมนต์อันไม่มีมนต์อื่นยิ่งกว่า เป็นมนต์อันไม่มีมนต์อื่นใดมาเทียบได้ซึ่งจะตัดเสียซึ่งความทุกข์ทั้งปวง นี่เป็นสัจจะเป็นอิสระจากความเท็จทั้งมวลดังนั้น จงท่องมนต์แห่งโลกุตรปัญญาไปไปไปอย่างฟากฝั่งโน้นไปให้พ้นอย่างสิ้นเชิงลุถึงการรู้แจ้งและความเบิกบาน นี่แหละค่ะบทสวดเนี้ยก็อย่างที่แม่หมอบอกแม่หมอสวดจนแบบน้ำตาไหลพลักพลักพลักเองด้วยเราบรรลุเราเข้าถึง เราเข้าถึงคำสอนนะคะ ของความหมายแต่ละคำที่อยู่ในบทสวดนี้ วันหนึ่งถ้าคุณสวดแล้วคุณเข้าใจถึงความหมายบทนี้จริงๆคุณก็จะน้ำตาไหลด้วยความมันเป็นน้ำตาไหลที่ออกมาเองโดยที่มันไม่ใช่การร้องไห้หรือปิติยินดีหรืออะไรแต่มันคือน้ำตาไหลแห่งความที่ มันถึงจุดศูนย์กลางอะจุดเส้นกลางอะคุณ หมอก็บรรยายไม่ถูกเนาะ เอาไปว่าเสียงร้องที่สุดแสนจะไม่เพราะของแม่หมอก็คงจะช่วยคุณให้คุณพอจะอ่านภาษาจีนออกได้นะ ถ้าเราอ่านเป็นคำพูดจะได้ไหม ปัวเหรินปัวรัวนีตัวสิ้นสี่มันก็ดูแปลกๆเนาะมันต้องขับร้องเป็นเพลงอะคุณก็เอาตามนั้นแหละนะโอเคค่ะสำหรับบทสวดนี้ก็ค่อยๆสวดไปนะคะสวดไม่ไหวก็ฟังไปนะ ประเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาเป็นบทกลอนแล้วค่ะบทกลอนนี่จะง่ายหน่อยแต่มันก็ไม่ง่ายสำหรับคนไทยที่จะพยายามพูดภาษาจีนแต้จิ๋วเนาะ แต่เดี๋ยวแม่หมอก็จะอ่านภาษาจีนแต้จิ๋วให้คุณฟังนะคะว่าออกเสียงลักษณะแบบนี้เวลาคุณสวดคุณจะได้สวดได้ถูกแล้วบทสวดส่วนใหญ่ก็จะมีคำแปลให้คุณด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็น บทสวด ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรนี้นะคะเอาไว้คุณฟังซ้ำหลายๆรอบ จะกอไปจนถึงฟังที่บทบรรยายเฉยๆก็ได้นะถ้ารู้สึกว่าฟังเสียงบทสวดของแม่หมอแล้วมันไม่ไพเราะเอาเสียเลยนะคะก็ทำใจนะคะทำใจ <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ